โดยพี่น้องประชาชนชาวอำเภอเบตงรวมทั้งนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียนะครับได้ร่วมกิจกรรมวิ่งสู้มะเร็งครั้งนี้นะครับเป็นครั้งที่1นะครับเพื่อจัดซื้อเครื่องมือทางการแพทย์ให้กับโรงพยาบาลเบตงครับ นี่เป็นภาพบริเวณด้านหน้าโรงพยาบาลเบตงอำเภอเบตงจังหวัดยะลานะครับนายอมรชุมช่วยนายอำเภอเบตงเป็นประธานเปิดกิจกรรมวิ่งสู้มะเร็งครั้งที่1นะครับนำรายได้จากการจัดกิจกรรมวิ่งมอบให้แก่โรงพยาบาลเบตงเพื่อจัดซื้อเครื่องมือทางการแพทย์จัดโดยมูลนิธิโรงพยาบาลเบตงโดยมีนายเสริมยศจิรติชีวนันท์ประธานมูลนิธิโรงพยาบาลเบตงนายแพทย์อารยะไข่มุกผู้อำนวยการโรงพยาบาลเบตงนายสิริมงคลประจักษ์รองนายกเทศมนตรีเมืองเบตงหัวหน้าส่วนราชการชาวเบตงนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียและบรรดานักวิ่งที่รักสุขภาพทั้งชายหญิงเด็กและผู้สูงอายุกว่า 1,900 คนร่วมวิ่งเข้ากิจกรรมวิ่งในครั้งนี้ในระยะทาง 4.37 กิโลเมตรนอกจากนี้นะครับยังมีแพทย์หญิงนรีกุลขออภัยนะครับแพทย์หญิงนรีกุลเกตประภากรหรือหมอฝรั่งนะครับนักแสดงในซีรีส์เรื่องฮอร์โมนวัยว้าวุ่นมาร่วมวิ่งด้วยนะครับเพื่อให้กำลังใจกับบรรดานักวิ่งรายการในครั้งนี้ด้วย ขณะเดียวกันนะครับประธานมูลนิธิโรงพยาบาลเบตงกล่าวนะครับว่ากิจกรรมในครั้งนี้จัดขึ้นเพื่อเสริมสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างบุคลากรทางการแพทย์กับประชาชนในพื้นที่อำเภอเบตงและประเทศเพื่อนบ้านอีกทั้งยังมีวัตถุประสงค์สำคัญในการเสริมสร้างความตระหนักรู้และความเข้าใจเกี่ยวกับการป้องกันโรคมะเร็งและการดูแลสุขภาพสร้างปฏิสัมพันธ์ระหว่างผู้ป่วยผู้ดูแลและคนในครอบครัวครับ
ค่ะขณะที่ผู้อำนวยการโรงพยาบาลเบตงค่ะกล่าวว่ารายได้จากการจัดกิจกรรมวิ่งสู้มะเร็งส่วนหนึ่งค่ะนำมาพัฒนาโรงพยาบาลเบตงและจัดซื้อเครื่องมือทางการแพทย์ซึ่งจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการรักษาการดูแลผู้ป่วยรวมถึงการตรวจคัดกรองโรคมะเร็งและการรักษาโรคมะเร็งอย่างทันสมัยด้านหมอฟรังก์ค่ะได้กล่าวเชิญชวนทุกคนมาร่วมกันออกกำลังกายเพื่อสุขภาพที่ดีและส่งต่อกำลังใจแบ่งปันความสุขเพื่อผู้ป่วยโรคมะเร็ง
ความรู้สึกเป็นเกียรติมากค่ะที่แบบได้มาร่วมที่นี่เพราะว่าจริงๆอันนี้เป็นครั้งแรกที่มาเบตงเลยแล้วก็มามีกิจกรรมพอดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบโอเคมาวิ่งเลยนี่คือเพิ่งถึง เป็นกิจกรรมที่ดีค่ะ